สวัสดีครับ วันนี้ ผมขอพูด ถึงเรื่องที่กำลังถกเถียงกันอยู่ คือ ราคาน้ำมันแพง โดยนายอภิชาติ ไพรรุ่งเรือง ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบก ได้เรียกร้อง ให้รัฐบาล ลดราคาน้ำมันดีเซล ให้เหลือลิตรละ 25 บาท กับผู้ประกอบการ ขนส่งสินค้าทางบก ได้นำรถ บรรทุก10 ล้อ มาล้อมปิด กรุงเทพมหานครถึง2 ครั้ง เพื่อกดดันให้รัฐบาล ยอมรับข้อเสนอนี้ จึงได้มีการปรึกษาหารือ ระหว่าง กระทรวงพลังงาน และ กรรมการ สหพันธ์ขนส่งทางบก แต่ ยังไม่ได้ข้อยุติ เพราะ กระทรวงพลังงาน ยืน ราคาน้ำมันดีเซล ที่ลิตรละ 30 บาท ไม่ยอม ลดราคาให้ กับสหพันธ์ เหลือลิตรละ 25 บาท นายอภิชาติ ไม่พอใจจึงได้ยกระดับ ข้อเรียกร้องข้อประท้วง โดยปลุกระดม ให้ผู้ประกอบการขนส่ง ที่เป็นสมาชิก สหพันธ์ หยุดรถ รับส่งสินค้า ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ซึ่งจะทำให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ถ้า หยุดรถวิ่งเช่นนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จึงจำเป็นออกนโยบาย ขอความร่วมมือกองทัพ ให้นำรถ ยานยนต์ของทหาร มารับส่งสินค้า แทน10 ล้อที่หยุดวิ่ง ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ได้รับการขานรับจากผบ.เหล่าทัพ เป็นอย่างดี ที่ให้ความร่วมมือ ในนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีนี้ โดยมีรถยานยนต์ของทหาร 370 คัน เตรียมที่จะปฏิบัติการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในกรณีนี้ แต่ ผู้นำฝ่ายค้าน ไม่เห็นด้วย กับนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรี ที่ใช้รถทหาร วิ่งแทนรับสินค้า วิ่งแทนรถ10 ล้อที่หยุดวิ่ง รับสินค้า รับส่งสินค้า เพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาให้กับความเดือดร้อนของประชาชน นายก จึงจำเป็น ต้องให้รถของทหาร มาแก้ไขแทน โดย มารับส่งสินค้าแทนรถ10 ล้อที่หยุดวิ่งในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ผู้นำฝ่ายค้าน ไม่เห็นด้วยกับนโยบายนี้ โดยให้เหตุผลว่า เป็นการ กระทำผิด พระราชบัญญัติ การขนส่งทางบก ถ้าหากว่านายก ทำเช่นนี้จริงให้รถทหาร ไปรับส่งสินค้าแทนจริง พวกเขา จะร้องปปช.ให้สอบสวน การปฏิบัติหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรี เป็นความเห็นของผู้นำฝ่ายค้าน แต่ ในมุมมองของผม ซึ่งเป็นเหรียญอีกหน้าหนึ่ง ที่เห็นต่าง กับ ความคิดของ ข้อทักท้วง ของผู้นำฝ่ายค้าน ผมมองว่าการที่นายกรัฐมนตรี ใช้รถทหารยานยนต์ของทหาร มาบรรทุกรับส่งสินค้า แทนรถ10 ล้อ ที่ประกาศจะหยุดวิ่ง ในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ เป็นการปฏิบัติหน้าที่แก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยสุจริตใจ และรถ ยานยนต์ของทหาร ที่มา บรรทุกรับส่งสินค้า ไม่ใช่เป็นการกระทำเชิงพาณิชย์ เพื่อหวังผลกำไร แต่มีความจำเป็น ที่ต้องออกมาช่วยเหลือประชาชน ที่ ได้รับความเดือดร้อนจากการ ที่ สหพันธ์สมาชิกสหพันธ์ประกาศจะหยุดรถ10 ล้อวิ่งรับส่งโดยสารวิ่งรับส่งสินค้า ในปลายเดือนพฤศจิกายนนี้ ผมมองว่าเป็นนโยบายที่ดี และเป็นนโยบายที่มีความจำเป็นต้องทำเช่นนี้ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน ไม่ได้มีท่านนายกไม่ได้มีเจตนา ที่จะ กระทำความผิด พระราชบัญญัติ การขนส่งทางบก แต่เป็นความจำเป็น ที่ต้องใช้รถทหาร มารับส่งสินค้าเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชน ชั่วคราว ที่ได้รับความเดือดร้อน เมื่อพระราชกิจเสร็จ ทหารเหล่านี้รถทหารเหล่านี้ก็กลับกรมกองตามปกติ ฝ่ายค้าน ผู้นำฝ่ายค้านกับดราม่า ว่า นายกรัฐมนตรีบริหารประเทศชาติไม่เป็น นอกจากนี้ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ ยังได้พูดลักษณะ ซ้ำเติม เหตุการณ์นี้ว่า น้ำมันเถื่อน ที่ ตำรวจจับได้ในประเทศไทย ท่านเสรีพิศุทธ์บอกว่า น้ำมันเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นน้ำมันเถื่อน เป็นน้ำมัน ที่ ประเทศไทย เจาะได้ แล้วนำไปขาย อย่างต่างประเทศ ในราคาที่ถูก แล้วประเทศ ที่ซื้อน้ำมัน ส่งออกจากประเทศไทย ในราคาที่ถูก นำกลับมาขาย ให้กับประเทศไทย ในราคาที่แพง น้ำมันเถื่อนที่เจอนี้ เสรีพิศุทธ์ท่านบอกว่าไม่ใช่น้ำมันเถื่อน เป็นน้ำมันที่ส่งออกจากประเทศไทยไปขายยังต่างประเทศในราคาที่ถูก แล้วประเทศนั้น ก็นำน้ำมันที่ประเทศไทยขายให้ราคาที่ถูกนี้กลับมาขายกับ ประเทศไทยในราคาที่แพง ผม เชื่อโดยสุดจิตใจว่า ท่านเสรีพิศุทธ์ พูด น่าจะเป็นการพูดเท็จ น่าจะเป็นการพูด เพื่อหวังผลทางการเมือง เพื่อล้มล้างรัฐบาลทำลายรัฐบาล นี้ จึงขอชี้แจง ให้พี่น้องสาธารณชนได้รับทราบ ในมุมมองของผม ในเรื่องนี้ อย่างวันนี้นะ ก็ลงเรื่องนี้อีกว่า สุพัฒนพงษ์ ไม่ยอม ที่จะลดน้ำมันลงมา เหลือ25 บาท เพราะว่า ท่านได้พิจารณาแล้วอย่างรอบคอบแล้ว ว่า ราคา30 บาทเนี่ย ลิตรละ30 บาทเนี่ย เป็นราคาที่เหมาะสมที่สุดแล้ว ซึ่งต้นทุนจริงๆแล้วเนี่ย ราคาลิตรละ35 บาท แต่รัฐบาล ได้เอาเงินกู้ ที่เหลืออยู่500,000 ล้านบาท เอาเงินกู้ที่เหลืออยู่500,000 ล้านบาทนี้ จำนวน 35,000 ล้านบาท เพื่อมาเข้ากองทุน น้ำมัน ซึ่งตอนนี้ติดลบอยู่ ที่ให้ช่วยเหลือพยุงราคามาตลอดเนี่ย จนกระทั่งกองทุน น้ำมันติดลบ ต้องใช้เงินกู้ที่เหลืออยู่500,000 ล้านบาทเนี่ยจำนวน500,000 ล้านบาทเนี่ยที่เหลืออยู่นี่นะที่กู้มานี่นะ ต้องใช้เงินกู้จำนวนที่เหลืออยู่เนี่ย 35,000 ล้านบาท มาเข้ากองทุนน้ำมัน เพื่อใช้จ่าย ชดเชยค่าใช้จ่ายลิตรละประมาณ5 บาทเนี่ย จากต้นทุน35 บาทให้เหลือ30 บาท ก็นับว่ารัฐบาลได้ช่วยเหลือเยอะ พอสมควร จากเงินกู้ที่ต้องกู้มาเป็นเงินถึง 35,000 ล้านบาท นะก็น่าที่จะทุกฝ่ายและเป็นราคาเดียว เสมอภาพเท่าเทียมกัน ทุกอาชีพทุกภาคส่วน นะไม่ได้ยกเว้น ให้อาชีพใดอาชีพหนึ่ง ไม่ได้ยกเว้นยอมลดราคา25 บาทต่อลิตรให้กับอาชีพใดอาชีพหนึ่ง เป็นราคายืน30 บาท ราคาเดียวเสมอภาพเท่าเทียมกัน ขอบคุณครับ